สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงทำอาหารตามรอยดาบพิฆาตอสูร แล้วก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ไทยกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ช่วงปีที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่หนักหนาสาหัสสำหรับพวกเราทุกคน ยังไงก็ขอให้ปีใหม่ปีนี้ เป็นปีที่ทุกอย่างดีขึ้นสำหรับทุกๆคนด้วยนะครับ ใครเป็นโรคภัยเจ็บป่วยอยู่ ก็ขอให้แข็งแรง และกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยเร็ว ขอให้ทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ทั้งการเรียนการงานและการเงิน ขอให้ทุกๆคนโชคดีนะครับ เอาล่ะ ของโปรดประจำตัวละครในวันนี้ เป็นของคุณทามาโยะหนึ่งในอสูรที่สามารถกินดื่มแบบมนุษย์ได้ ของโปรดของเธอก็คือโคฉะ หรือว่าชาแดงหรือชาดำนั่นเองครับ ในญี่ปุ่นสมัยปีไทโช การปลูกชาดำก็เป็นที่แพร่หลายพอสมควรนะครับ แต่เพราะว่าเนื้อหาในการ์ตูนไม่ได้เขียนเอาไว้ว่าเธอชอบกินชานม หรือว่าชาดำเปล่าๆ ผมก็เลยจะทำเป็นชานมแล้วกันนะครับในวันนี้ เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาเริ่มชงชากันเลยครับ แค่ได้ดื่มชาแบบนี้ ความสุขก็ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ไกลตัวเกินไปนักใช่ไหมล่ะครับ และแก้วเดียวก็ไม่เคยจะพอเลย และนี่แหละครับ ของโปรดของคุณทามาโยะอสูรข้างขึ้น ที่เลือกที่จะเป็นคนดี สิ่งเล็กๆแค่นี้ก็ทำให้เธอมีความสุขได้แล้วล่ะครับ เอาล่ะสุดท้ายนี้ถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ